EFM on TV.
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่จริงครับ ชัวร์อยู่แล้ว
ไม่จริงเลยค่ะ
ไม่จริงเลยค่ะ
<laughs>
ซิลิต้าเหมือนปะ
คือเสียงอะได้เลย
อะไร
ที่ถามนี่คือพูดถึงเสียงใช่ไหม
แต่ อะไรไม่ได้เหรอคะ
อยากรู้จริงๆเหรอ
อย่าพูดดีกว่า
<laughs> คือจะถามให้ตัวเองโดนเพื่อ
คุณผู้ชม <laughs> ไม่เอาดีกว่าคุณผู้ชมใครที่มั่นหน้านะคะแล้วก็เซลว่าคุณเนี่ยสวยจริงเก๋จริงเลิศจริงฟังทางนี้เลยค่ะ
<laughs> มันน่า <laughs>
มันนา <laughs> กับกิจกรรมนี้นะคะรับรองว่าคุณฟินคุณกินแล้วก็คุณมาแชร์กับเราค่ะกับ Scott Easy นะคะแค่คุณดื่ม Scott Easy แล้วทำหน้าฟินฟินที่สุดนะคะถ่ายรูปพร้อมกับขวด Scott Easy ค่ะอัปโหลดลง Facebook ของแฟนเพจของ Scott Easy นะคะโพสต์ข้อความตามมาด้วยนะคะว่าอร่อย Easy Easy ใครนะคะที่ทำหน้าฟินที่สุดก็รับรางวัลไปเลยค่ะ
รางวัลที่ว่านี้มิใช่ธรรมดาแต่อย่างใด iPad mini 16 กิกนะครับ พร้อมกับเคสของ Scott Easy ชิคมาก ๆ และเป็น Limited Edition 2 รางวัล แถมยังมี Power Bank ให้ลุ้นกันอีก 20 รางวัลนะครับ ถึง 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ ประกาศรางวัลรูปสุดฟินทาง facebook.com/scotteasy ในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ร่วมกิจกรรมกันเยอะ ๆ นะครับสำหรับกินฟินแชร์กันนะครับ
ค่ะต้องขอย้ำอีกทีนะคะพี่อั๋นค่ะว่า Scott Easy ซุปไก่สกัดเนี่ยเป็นซุปไก่สกัดที่รสชาติอร่อยมากดื่มง่ายมากนะคะที่สำคัญไม่มีกลิ่นคาวของซุปไก่ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงสมองค่ะเพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามิน B12 นะคะที่มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองมี DHA และโอเมก้า 3 ค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะคุณประโยชน์ของคุณภาพของซุปไก่เนี่ยยังจะได้ครบถ้วนแล้วนะคะยังมีประโยชน์จากวิตามินอีก13 ชนิดค่ะโดยที่คุณเนี่ยนะคะไม่ต้องทนดื่มซุปไก่แบบเหม็นคาวอีกต่อไปค่ะกับ Scott Easy อร่อยง่ายๆ
ครับ
Easy Easy
ทราบแล้วก็หันกลับมาบำรุงสุขภาพกันแล้วก็ร่วมกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะจ๊ะเดินหน้ากันต่อกับข่าวบันเทิงกับคู่รักมาราธอนคู่นี้นะครับอีกหนึ่งคู่แต่จริงๆเป็นคู่ที่น่ารักนะบอย
ค่ะ
พีชเมคเกอร์หรือว่าบอยอนุวัฒน์นะครับกับคุณเจี๊ยบพิจิตรานะครับก็เห็นผลงานมาเรื่อยๆนะครับอยู่เคียงข้างกันตลอดแต่ไม่มีข่าวดีสักทีทั้งที่ก็น่าจะพร้อมเกิดจะพร้อมกันอยู่แล้วนะฮะมีแว่วๆมานะครับจาก
ค่ะ
หลายๆสาย
ค่ะ
เขาบอกว่า จะลั่นระฆังวิวาห์แล้ว
โอ
จริงไห้มอ่ะ
ค่ะก็ดีเหมือนกันนะพี่อั๋นนะเขาบอกว่าก็คบกันมานานสักพักใหญ่ๆแล้วอะก็
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสร้างรังรักนะจ๊ะเป็นคฤหาสน์อลังการกันแบบนั้นเลยทีเดียวนะครับ
ใช้คำว่ารังรักว่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็ plan ว่าจะบินไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับชุดแบบยาวหางปลาถึงเมืองนอกเลย
อู้ตายเก๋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 เก
จริงหรือเป๋ล่าหรือทั้งหมดนี้มันแบบมโนโกออนเลยอีกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่เขาเมาส์กันค่ะเขาบอกว่าเห็นคุณเจี๊ยบพิจิตตาเนี่ยเดินเข้าออกโรงพยาบาลบ่ อยๆหนึ่งประเด็นเอ๊ะจะไปตรวจสุขภาพเตรียมพร้อมที่จะแต่งงานหรือเปล่า หรือ 2 ท้องก่อนแต่งหรือเปล่ายะ
บ้าคนเข้าโรงพยาบาลไม่จำเป็นต้องท้องป่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้ยังไงไงเขาก็เมา
เคลียร์จ้ะทั้งบอยและเจี๊ยบเชิญ
ค่ะ
คือถ้าเลื่อนอีกก็โดนด่าแล้วถ้าไปอีกปีนึงอะไรเงี้ยใช่ครับเอาสะดวกมากกว่า
เรื่องโรงแรมนี้ระบุได้ยังคะพี่หรือว่าตอนนี้
ก็มีในใจอยู่ประมาณ 2-3 ที่
บอยเขาอยากได้ที่แบบไม่เหมือนใครอยากเอาแบบไม่
วิวข้างหลังสวยๆอาจจะซ้ำแต่น้อยหน่อย
โอ้ยหลายประเทศมากตอนนี้ <laughs> คุยกันมาแบบหลายที่มากค่ะ
ล่าสุดไปตรวจมาก็เจออีกแล้วรอบที่3แล้วช็อกโกแลตซิส
ก็ตอนนี้
ยิ้มแต่ข้างในกลัว
ก็ตกใจค่ะเพราะว่าจริงๆเพิ่งผ่าไปไม่ถึงปีเลยก็มาอีกแล้วคุณหมอเขาก็เลยบอกว่า ให้กลับไป คุยกันใหม่นะเรื่องลูกเขาซีเรียสครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า คือยังไงก็ควรมีก็เลยมานั่งคุยกันว่าว่าควรยังไงดี
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีแล้วมันจะหาย
ใช่
แล้วมีคนเดียวไม่พอนะต้อง
สองคน
ไอ้ทำให้มีอ่ะพร้อมแต่ว่า แต่ตอนเขาคลอดมาแล้วเนี่ย ต้องดูแลเขาไม่อยากให้เขามาลำบาก
แต่งก็จะต้องปั๊มทายาทเลยไหมพี่
คุณหมอแนะนำอย่างนั้นเนาะ
ก็ต้องปั๊มตังมาชดเชยค่าแต่งงานก่อน
ชื่นมื่น
ครับผมนะ
happy happy
happy happy นะจ๊ะ
ค่ะพี่อันคะเมื่อกี้เนี่ยเขาจินตนาการกันไปว่าโอ้ยจะลากราตรีหางปลายาวไปไกลถึงเมืองนอกหรือเปล่างานนี้ได้ไปเมืองนอกจริงๆพี่ไม่ต้องจิ้นกันไปเยอะแยะนะคะกับงานนี้ One Night Stand with Star in Singapore
กับ 94 EFM นั่นเองนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไป pre-wedding ช่างจ้าไปกรี๊ดกันเต็มที่นะครับกรี๊ดกันจิ้นกันฟินกันนอกจอเลยทีเดียวนะครับซึ่งในงานนะฮะก็มีดีเจอ๋องกับดีเจบอลนะครับก็ถือว่า คว้าตัวคู่จิ้นสุดฮอตจากฮอร์โมนในซีซั่น2ไปก็คือตัวกับแบงค์
นะคะบินลัดฟ้าพาผู้โชคดีชาว EFM เนี่ยนะคะไปอีก 6 คนนะคะไป say ลันลา say เลยเฮ้ยเมอร์ไลออน I am Thailand นะ you
Yeah แล้วก็ครั้งนี้นะครับมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะฮะหลายคนพลาดไปก็เสียใจร้องห่มร้องไห้แต่เดี๋ยวมีอีกจ้าสนุกสนานกันขนาดไหนคนไหนพลาดไปนี่ไงเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันแบบเต็มๆที่นี่เชิญรับชมจ้า
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพวกเราตอนนี้นะครับกำลังจะออกเดินทางไปนะครับกิจกรรมของ EFM One Night Stand with Star เราจะไปกันที่ประเทศสิงคโปร์ และการเดินทางครั้งนี้เราไม่ได้ไปกัน2คนหรือมีคุณผู้ฟังแค่แบบเฉพาะชาว EFM เท่านั้นเรายังมีเกสพิเศษที่เดินทางไปร่วมกรี๊ดกับเราด้วย
สวัสดีครับโต้เศรษฐวุฒิครับ
สวัสดีครับแบงค์ทิติครับ
นอกจากเรา4คนแล้วนะครับยังมีคุณผู้ฟังที่เป็นผู้โชคดีผู้โชคดีอ๋อเหรอเป็นผู้โชคดีนะครับที่จะไปกับพวกเราอะไรนะ
แต่ละคนนี่เปรี้ยวๆจี๊ดๆทั้งนั้นบอกเลย
หมายถึง character
character การงานอะไรเงี้ย
พี่หมายว่าบอลจะแก้ว่าเปล่าครับกลิ่นตัวอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราไปเจอกับผู้โชคดีของเราเลยดีกว่านะครับมาเลย แกเราจะไปเดินพาเหรดกันเหรอ ไปกันเยอะมาก
เดี๋ยวบรรยากาศนะฮะความสนุกสนานที่สิงคโปร์พอไปถึงที่นู่นแล้วบรรยากาศจะร้อนเหมือนเมืองไทยความสนุกสนานจะขนาดไหนนะครับ ติดตามที่นี่ EFM One Night Stand with Star ครับ
แค่เพียงเริ่มต้นก็ดูจะสนุกสนานแบบเต็มที่แน่ๆ เพราะงานนี้ 2 ดีเจจาก 94 EFM ขอดึงตัว 2 หนุ่มคู่จิ้นสุดฮอตจากฮอร์โมนซีซั่น2เหินฟ้าไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ด้วยกันกับแฟนๆ ผู้โชคดี 6 คน กับกิจกรรม One Night Stand with Star ส่วนบรรยากาศความสนุกสนานจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องตามไปดูกันเลย จากเมืองไทยมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศสิงคโปร์ระยะเวลาบนน่านฟ้ากว่า 2 ชั่วโมง เมื่อมาถึงปุ๊บก็พร้อมที่จะเดินทางไปเที่ยวกันแล้ว กับการเริ่มต้นทริปนี้ด้วยการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสิงคโปร์กับวัดเจ้าแม่กวนอิมนมัสการพระโพธิสัตว์กวนอิมเทพเจ้าแห่งความเมตตา
และตอนนี้นะฮะเรามาถึงแล้วที่แรกของเราครับ นั่นคือวัดเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองครับบอล
ครับผมอ่ะเด็กๆนะฮะมีอะไรอยากจะขอเป็นพิเศษนี่เขาให้บอกกันไหมอ่ะ
อ่า
เอาเท่าที่บอกได้
ได้ได้ฮะก็อยากขอให้ทริปนี้มีแต่ความสุขนะฮะก็มีแต่ความสุขความปลอดภัยครับผม แล้วก็ขอให้โอกาสหน้าได้มาเที่ยวแบบนี้กับ EFM อีกครับ
อ่ะแบงค์บ้างบาแบงค์บ้าง
ครับก็อยากให้ทริปนี้ไหลลื่นไปด้วยดีครับผมแล้วก็ขอส่วนตัวคือ อยากให้สอบติดมหาลัยครับ จะได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ๆอีกหลายๆรอบครับ
ครับผม
เอาล่ะไปไหว้พระกันดีกว่าครับ
ซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากในสิงคโปร์ที่ชาวเมืองสิงคโปร์นิยมมาไหว้พระขอพร ก็เลยถือโอกาสนี้ไปไหว้ขอพร เอาฤกษ์เอาชัยที่ดี ก่อนที่จะตะลุยเมืองสิงคโปร์กันต่อ หลังจากที่ไหว้พระเรียบร้อยก็ต้องลุยเติมพลังกันซะหน่อย ก็แหมกองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง แถมสองซุปตาหนุ่มและน้องๆผู้โชคดีก็เริ่มดูจะหิวกันแล้วด้วย ก็ต้องเอาใจกับมื้อสุดพิเศษ ด้วยอาหารขึ้นชื่อของประเทศสิงคโปร์กับร้านส่องฟ้าปักกุเตด้วยบรรยากาศด้านในย้อนยุคโต๊ะไม้ด้านบนเป็นหินอ่อนสีขาว ตามแบบร้านไหหลำโบราณ กับกระดูกหมูต้มเปื่อยนุ่มกำลังดี ในน้ำซุปหอมเครื่องเทศจางๆพริกไทยกลมๆทานกับข้าวสวยร้อนๆซดกับน้ำซุปที่เรียกว่าทำเอาฟินกันทั่วหน้าค่ะ เมื่ออิ่มท้องกันแล้วก็ต้องไปต่อกันเลยกับสถานที่ต่อไปอย่างสวนสาธารณะสุดไฮเทค ที่ตั้งอยู่ใกล้ย่านธุรกิจใจกลางสิงคโปร์อย่าง Gardens by the Bay
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่หยองฮะ
เราอยู่กันที่รังของมดเงิน เห็นไหม ตัวสีเงินใหญ่มากเราอยู่ที่ไหนนะครับ
เอาที่ Garden by the Bay นะครับผม
By the Bay นี่เลยนะครับ เราก็มี
ได้ตั๋วมาเรียบร้อย
ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว Garden by the Bay
Yeah
ข้างในนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสวน
เป็นยังไงฮะ โอ้
พันไม้นานาพันธุ์เขาจะมี
ครับผม
2 โซนด้วยกันก็คือเป็น flower dome ก็คือจะเป็นโดมที่ข้างในมีสวนดอกไม้มากมาย
กลับเป็น โอ้แล้วอีกหนึ่งโซนครับ
Cloud Forest
โอ้โห เรียกได้ว่าสำเนียงดีมาก เป็นข้างในอันนี้เป็นยังไงฮะ
น่าจะเป็นสวนน้ำตก ใช
น้ำตกนะฮะก็เรียกได้ว่ามาครั้งนี้มาทริปนี้เนี่ยเหมือนเป็นคนรักธรรมชาติขึ้นมาทันที
่ คือฉันพูดเลย
ว่า
ดี ฉันพูดเลยบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรตามเราสองคนมาเลยครับ
ครับผม
เราอยู่ในสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราบอกไปเมื่อกี้
ใช่ ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยเข้ามาเนี่ยเหมือนจะแบบว่าจะร้อนใช่ไหมครับพี่ตัว
ใช่ครับ แต่ความจริงแล้วเป็นไงครับแบงค์อากาศเย็นมากเลยเนาะ
โอ้โห
อย่างดี
หนาวมากขนลุกหมดเลยเนี่ย
อยากบอกว่าประเทศไทยน่าจะทำอย่างนี้ได้เนาะ
แต่ที่ ใช่
สบายมากเลย
ครับ แต่ที่อยากบอกอีกอย่างหนึ่งนี่คือ
ว่า
มหัศจรรย์มากมีต้นกระบองเพชรอยู่ในห้องแอร์ครับผม
เฮ้ยทำไมไม่ตายเหรอ
นั่นดิ
เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนอะไปถามนะ
มันอยู่ฝั่งนู้นครับ
อ้าวงั้นเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไป
ใช่ แต่ว่าฝั่งนี้ก็มีพืชนานาชนิดนะ
ใช่อยากให้กล้องจับไปดูนะฮะ
ใช
อยากบอกว่าทั้งหมดนี้ปลูกได้โดยการที่อยู่ในห้องแอร์นะฮะ
่
ดูจะเพลิดเพลินกับดอกไม้นานาพันธุ์แต่ที่ดูแล้วสองหนุ่มตัวแบงค์จะชื่นชอบเป็นพิเศษ ก็ต้องเป็นเหล่ากระบองเพชรที่มีตั้งแต่เล็กจนถึงต้นใหญ่ๆ เรียกว่าเต็มอิ่มกับแอร์เย็นๆ พร้อมธรรมชาติที่สวยงามกันเลยทีเดียวค่ะ
ผมบอกเลยว่าตอนแรกที่คิดไว้ว่ามันจะไม่ดีขนาดนี้นะตะวองเทสแต่ว่าตอนเราไปดูจริงๆแล้วมัน
อื้อหือ
โอ้โห
สุดอะ
โอ้โห
แบบว่าพอเราเดิน
อย่างดี
เข้ามาเนี่ยละอองน้ำกระเด็นใส่หน้าเนี่ยทำให้รู้สึกถึงธรรมชาติแบบของแท้
fresh
เออนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน
ครับ
สองพิธีกรดีเจเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้
ทำไมครับ อยู่ เออ
อ้าว
เอา เออว่ะเขาหายไปไหนอะ
สงสัยกำลังไปชมดอกไม้เพลิดเพลินอยู่สองคนแน่ๆเลยครับพี่ตัว
เอ้ย
วันนี้ก็จบลงแค่นี้ เราพามาเยี่ยมชมธรรมชาติแล้ว
ยัง เรายังต้องไปที่เซนโตซ่าอีกไปบ้านผีสิงกันไง
เอ อ ใช่
ไอ้ได้ข่าวว่าคุณกลัวผีไม่ใช่เหรอ
โอ้โหกลัวมากเลยครับระหว่างแม็กกับตัวเนี่ยใครจะสาวแตกก่อนกันเนี่ยรอไปติดตามชมกันต่อนะครับผม
นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มที่เหล่าคณะผู้โชคดีจาก 94 EFM รวมทั้ง2ดีเจอ๋องและบอลพร้อมด้วย2ซุปตาอย่างตัวและแบงค์ฮอร์โมน ได้มาท่องเที่ยวเมืองสิงคโปร์กัน เพราะว่าหลังจากนี้พวกเขาเหล่านี้จะได้ไปสยองขวัญสั่นประสาทกับงานเซนโตซาสปุกเทกุล่า 2014 ไม่รู้ว่าทริปนี้จะหลอนขนาดไหน ก็ต้องอดใจกันไว้อีกนิด แล้วเตรียมใจให้พร้อมไปสยองกันต่อเลย
อุ้ยเห็นแล้วอยากไปอ่ะ
คุณผู้ชมคะดิฉันแอบถามทีมงาน EFM ที่ได้ไปแล้วนะคะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีมากกับบ้านผี
ถูกต้องเขาบอกว่าปีที่แล้วก็ดีแล้ว
อ๋อ
ปีนี้ดีหนักล้ำเลิศประเสริฐขึ้นไปอีกนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นบ้านแบบลัดดาแลนด์อันนึงสวิ่มเมอร์อันนึง
ใช เลขอันหนึ่งชัตเตอร์
และอีกอันนึงจำไม่ได้ละ อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
โอ้โหดีมาก
สามหลังสุดยอดมากคิดดูสิ go inter กันไปแล้วฝีมือคนไทยนะจ๊ะ
ค่ะ
ปลาบปลื้มใจนะฮะอ่ะ
เออปริ่มใจจริง ๆ นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เดี๋ยว One Night Stand with Star กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งพี่อั๋นขา
ครั้งนี้ก็เป็นหนุ่มหล่อกล้ามล่ำเหมือนกัน One Night Stand with Star นิววงศกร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 
โอ้โห ถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับของ EFM 94 EFM เนี่ยนะคะ ต้องรู้แน่นอนว่ากติกาการเล่นเป็นอย่างไร แต่เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้วันสุดท้าย
<laughs> นะฮะอ่ะ
พูดเลยตรงนี้
ยังลุ้นกันได้หรือเปล่าติดตามกันเลยวันนี้วันสุดท้ายนะครับถ่ายรูปคู่กับนิววงศกรครับ
จ้ะ
เอารูปคู่ของคุณนะฮะถ่ายกับผู้ชายคนนี้จะถ่ายคู่ตัวจริงถ่ายจากละครตอน on air กับนิตยสารหามาเถอะเปิดมานะครับแล้วก็
อืม
create ให้เก๋ส่งมาที่ efm.fm นะครับ10 รูปผู้โชคดีก็ชวนเพื่อนไปได้อีก1คนด้วย
นะคะ เดี๋ยววันที่ 24 ตุลาคมนี้ก็คือวันศุกร์นี้นะคะ จะประกาศผลแล้วค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ และ 10 ผู้โชคดีค่ะ สามารถชวนเพื่อนไปร่วมทริปได้อีก 1 คน ก็เท่ากับว่าทริปนี้เนี่ยมีผู้ร่วมทริปทั้งหมด 20 คนด้วยกันนะคะยังพอมีเวลาเหลือค่ะก่อนเที่ยงคืนวันนี้
ครับ
ถ้าใครอยากไปทริปนี้ฟรีๆกับนิวพงศกรรีบหน่อยนะยู
Yeah แต่ว่าตอนนี้เราเบรกกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับให้โอกาสผู้ชายคนนี้ได้พูดสักนิดนึง
ค่ะ ใคร
คุณบิ๊กทองภูมิ
อ๋อที่มีข่าวว่าไปดูดนมมากกี้ในโต๊ะสนุกกัน
เขา
เขาใช้คำว่าอะไรคะ
จูบหน้าอก
อ๋อจูบหน้าอกโอ้ตาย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  โอ้ยอ่านข่าวเมาเพลินไปนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเบรกหน้าเมาให้ฟังดีกว่าว่าตกลงเนี่ยใช่เขาหรือเปล่าเงี้ย
โอ้ยตกใจ โอเคสักครู่เดียวนะครับ
รู้หรือไม่ Did you know?
นักแสดงตลกคนใดของไทยมีผลงานด้านโฆษณามากที่สุด 1. หม่ำจกมก 2. ตุ๊กกี้ชิงร้อย เฉลยนะครับ นักแสดงตลกที่มีผลงานด้านโฆษณามากที่สุดคือหม่ำจกมกนั่นเอง เขาเป็นนักแสดงตลกแถวหน้าของเมืองไทย มีผลงานในวงการบันเทิงหลายด้าน ทั้งพิธีกรและนักแสดง รวมถึงผลงานด้านโฆษณาที่มีมากถึง 14 ตัว
ช่วง Easy Bright Up by Scott Easy อร่อยง่ายๆ Easy Easy
EFM on TV.